กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 553 ค่ะ ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนกันยายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการนะคะ พี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ 1 วันมา 2 รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการที่ 1 เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยนะคะ รายการที่ 1 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันจ้ะ
โซดาพี่เบโซดาพี่เบ
ต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พี่ๆขารายการที่ 3 จ้ะ รายการที่ 4 ค่ะ พระรอดจ้ะ พระรอดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ มีลงรักปิดทองนะคะ รายการที่ 4 จ้ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขาพระรอดนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ พี่ๆขารายการที่ 5 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 หลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่น 1 จ้ะ เทวดาเล่นดินนะคะ รายการที่ 6 หลวงปู่สวงจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่ 7 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นจอบหลวงพ่อไปจ้ะ มีคราบการใช้งานนะคะ พี่ๆขา เป็นเหรียญที่ระลึก ปี 2478 ค่ะ หลวงพ่อไปรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะ รายการที่ 9 เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่จ้ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ด้านหลังยันนูนจ้ะ มีลงรักนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10จ้ะรายการที่10เสด็จพ่อร5จ้ะ รูปหล่อเสด็จพ่อร5ทรงม้านะคะ รายการที่10จ้ะต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ11หลวงพ่อคูณเจริญพรล่างจ้ะ มีตอกโค้ดนะคะ ปี36จ้ะออกวัดแจ้งนอกค่ะพี่ๆค่ะรายการที่11นะต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12หลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดปี37นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทวดค่ะ วัดช้างให้ปัตตานีจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ13เป็นพระกริ่งคลองตะเคียนจ้ะหลวงพ่อโบยนะคะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะรายการที่13นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14หลวงพ่อทองมาจ้ะเป็นเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อทองมานะคะ ปี41จ้ะ หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีนะคะ101จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ15เป็นพระผงสุพรรณจ้ะ หลังเป็นรอยนิ้วมือนะคะพระผงสุพรรณรายการที่15จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยรายการที่16นะคะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่หมุนหลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18หลวงปู่ทิมจ้ะ เป็นเหรียญดอกจิกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะหลังยันแบบนี้เลยนะ รายการที่18จ้ะ ใบหน้าชัดเจนนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะจันทบุรีจ้ะเหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อสมชายปี21จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะ20เป็นพระหูยานนะคะ พระหูยานเนื้อชินค่ะพี่ๆขาหน้าสึกนะคะ พระหูยานเนื้อชินจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่21นะคะ21เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจ้ะ รายการที่21นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22หลวงพ่อเพชรจ้ะ หลังเป็นพระเจ้าเสือนะคะหลวงพ่อเพชรหลังพระเจ้าเสือค่ะรายการที่22นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่23จ้ะ23พระซุ้มกอค่ะ พระซุ้มกอรายการที่23นะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะ24เป็นพระนาคปรก8รอบของหลวงปู่ทิมนะคะมีตอกโค้ดจ้ะ พระนาคปรก8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่24จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25เป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินจ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินจากรายการที่25นะต่อไปเป็นรายการที่26ค่ะ26เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะรายการที่26นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่27นะคะ27เป็นพระผงหลวงปู่ทวดจ้ะ พระผงหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่27ค่ะพี่ๆขาชอบรายการไหนถูกใจสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่28ค่ะ28เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ วันนี้มาช้าขออนุญาตพูดไวนิดนึงนะคะถ้าพี่ๆดูไม่ทันโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องสุภาส่งภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะต่อไปเป็นรายการที่29ค่ะ29หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะอยุธยานะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 ค่ะ 30 เป็นพระขุนแผน อุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะ รายการที่ 30 นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ พระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายนะคะ รายการที่ 30 จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขาครบแล้วทั้ง 30 รายการนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขาวันนี้เป็น EP พิเศษนะคะ 200 บาททุกรายการเลย มีให้พี่ๆได้รับชม 30 รายการนะคะ จ้ะวันนี้ก็ ครบแล้วทั้ง 30 รายการนะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า